สวัสดีครับ ผมอยากให้ทุกท่านติดตามดูคลิปนี้เนี่ยของกลุ่ม Happy Life หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเราพยายามหาทางออกให้กับทุกคนในภาวะที่ยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ขาดศักยภาพเนี่ยนะครับ ขาดศักยภาพทั้งเรื่องเงินทุนด้วยนะครับ ทุกคนที่ขาดศักยภาพหรือไม่เก่งนะครับพอ วันนี้คลิปนี้จะเป็นทางช่วยเลยนะครับ คลิปหมายเลขสิบนะครับของกลุ่ม Happy Life หกสิบสี่ ที่หาทางช่วยทุกคนนะครับ คลิปหมายเลขสิบ จะสร้างระบบให้ช่วยทุกคนที่ขาดศักยภาพ คุณถึงแม้จะไม่มีทุนหรือไม่เก่งก็จะมีรายได้ใช้นะครับ ติดตามดูเลยนะครับ คือผมเรียนเสมอว่าวันนี้เราทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากมากนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะอย่างผมพูดมาตลอดเวลาว่าเพราะสังคมที่เหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับ คนขาดศักยภาพแพ้เปรียบหมดเลยนะครับ และทุกนวัตกรรมก็มาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหมดเลย คนขาดศักยภาพก็เสียเปรียบอีก พอมาถึงจุดสุดท้ายเลยเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ โอ้โห เข้ามาเป็นตัว disruption ก็คือทุกคนยิ่งสาหัสกันใหญ่เลยนะครับ ทุกคนยากลำบากหมดเลยนะครับ วันนี้ในความยากลำบากเนี่ยทุกเราสร้างระบบที่ต้องให้ทุกคนรีบหาทางออกก่อนที่จะอดตายนะครับ เพราะอะไร เพราะเงินเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของทั้งหมด ในการหารายได้แบบเดิมๆที่ส่งผลให้เราทุกคนลำบากวันนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะคิดหารายได้เพิ่มเนี่ยเราก็เริ่มจากการกู้ยืมทั้งในระบบ โอ้ตอนนี้ยากเย็นนะครับ เกือบทำไม่ได้ละ และนอกระบบก็ไปสร้างภาระเพิ่มบานเลยทุกคนก็เห็นภาพชัดอยู่ หรือจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือจากรัฐบาลนะครับ วันนี้รัฐบาลก็หนักหนาสาหัสนะครับ ขอแต่ละอย่างต้องไปเข้าคิวรอ ต้องไปลงชื่อไปเข้าคิวรอ ขอโทษนะครับ มันเหมือนเปรตขอส่วนบุญเลยนะครับ มันยากลำบากมาก ขั้นไปดิ้นรนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มีแต่ลงทุนแล้วแต่โชคนะครับ มีแต่หมดหนักเข้าไปอีก บางคนก็ดิ้นรนหนักเลยไปเล่นการพนันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ก็เป็นที่รู้อยู่ก็เหมือนถูกหลอกซ้ำนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ไปดิ้นรนหาทางออกกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่แน่นอน มันไม่แม่นยำ และมันส่งผลให้เราทุกคนลำบากต่อเนื่องมาตลอด ทั้งวันนี้เนี่ยกลุ่ม Happy Life หกสิบสี่ ซึ่งเรารวมผู้มีความรู้จากหลายๆคนเข้ามาหาทางแก้ปัญหาให้นะครับ เราจัดหาระบบช่วยคนที่ไม่มีทุนและไม่เก่งให้มีรายได้ด้วย วันนี้นะครับ เพราะอะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ดูคลิปที่ผ่านมาหลายคลิปที่เราพยายามจัดหารายได้ช่วยทุกคนนะครับ เราช่วยทุกคนขนาดนั้นถ้ามีเงินน้อย ถ้ามีเงินน้อยก็เอาเงินมาบริหารจองสินค้าที่ต้องการนะครับ ก็จะมีรายได้มากมายเลยนะครับ มีเงินน้อยมาบริหารเงินน้อยๆเนี่ยนะครับ คลิปหมายเลขสี่นะครับและข้อสองหรือถ้าไม่มีเงินมีเงินน้อยมากก็มีของเก่าที่ใช้แล้วก็เอามาขายที่ครับที่ตลาดนัดเปิดท้ายทุกคนก็จะมีรายได้นะครับไปดูคลิปหมายเลขเก้าตลาดเปิดท้ายออนไลน์ ไปดูซินะครับทั้งมีเงินน้อยเราก็ช่วยเต็มที่นะครับไม่มีเงินมีของเก่าเราก็ช่วยเต็มที่แต่วันนี้ก็ยังมีหลายท่านที่ขาดศักยภาพหนักเลยนะครับผมอยากให้ติดตามดูผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย เราจะช่วยคนที่ขาดศักยภาพผมเชื่อว่าเป็นทางเดียวและน่าจะเป็นทางรอดทางสุดท้ายแล้วนะครับนะครับวันนี้ถึงแม้วันนี้คนที่ขาดศักยภาพนะครับไม่มีทุนโอ้นี่ก็หนักอยู่แล้วแถมไม่เก่งไม่มีเส้นสายอีกและไม่มีของที่จะขายอีก วันนี้ถ้าไม่มีทุนไม่เก่งไม่มีของขาย ระบบก็จะช่วยเต็มที่นะครับก็จะสร้างรายได้ให้ตัวเองได้เหมือนกันแค่ทำไมนะครับถ้าไม่มีเงินไม่มีทุนก็ใช้ความเป็นคนดีมีน้ำใจมาเป็นทุนสร้างรายได้นะครับต้องใช้ความเป็นคนดีมีน้ำใจมาเป็นทุนสร้างรายได้ได้คุณต้องมีตัวนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีทุนไม่เก่งใช้ความดีมีน้ำใจก็ยังมาเป็นทุนได้นะจะทำให้ทุกคนสุขสบายมีรายได้อยู่รอดได้และยังมีความสุข หลักในการที่เราจะจัดหารายได้คือเราเราต้องมาเรียนรู้มาเข้าใจไปทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันถ้าเข้าใจมันจะทำงานง่ายขึ้นเลยหลักการในการจัดหารายได้นะครับถ้าเงินทุนไม่มีก็เอาจากความดีมีน้ำใจนะครับถ้าเราไม่มีทุนเนี่ยนะครับเราจะไปแข่งขันจะไปกู้ยืมเงินหรือจะไปลงทุนเนี่ยนะครับโอ้โหหมดศักยภาพ ไม่มีทางทำได้เลยไปแข่งขันเนี่ยไม่มีทางทำได้เลยขาดศักยภาพ อันเนี้ย เป็นไปไม่ได้เลยที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เราจะใช้ความดีมีน้ำใจนะครับที่ถูกต้องใช้ความดีมีน้ำใจเป็นทุนนะครับเป็นทุนไปทำไม และจะหาเงินได้ยังไงไปช่วยผู้ประกอบการ ใช้ความดีมีน้ำใจนะครับอันนี้คือความถูกต้องที่เราจะนำเสนอเป็นวิธีการให้วันนี้หลักในการหาเงินเนี่ย ก่อนอื่นเลยง่ายๆเลยครับ ทำความเข้าใจง่ายๆเลยถ้าจะหาเงินต้องรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหนก่อนผมจะชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับกับเราทุกคนเนี่ยนะครับทำงานหาเงินมาได้ มากบ้างน้อยบ้าง แต่เงินที่หามาได้เนี่ยต้องนำไปซื้อกินซื้อใช้เพราะมันจำเป็นหมดนะครับไปซื้อที่ไหนครับไปซื้อที่ผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทั้งหมดจากทุกคนเลยย้ายไปอยู่ที่ผู้ประกอบการหมดครับเพราะฉะนั้นจะหาเงินเนี่ยครับต้องหาเงินจากคนมีเงินก็คือจากผู้ประกอบการเพราะเงินมันอยู่ที่ผู้ประกอบการหมดนะครับอันนี้เป็นหลักหัวใจสำคัญที่สุดเลยวันนี้กลุ่ม Happy Life หกสิบสี่เนี่ยนะครับสร้างระบบอันนี้เป็นระบบของกลุ่ม Happy Life กลุ่ม Happy Life นำเสนอไปคัดเลือกระบบที่ดีที่สุดมานะครับ สร้างระบบให้ผู้ประกอบการซึ่งมีตังค์นะครับ แบ่งปันรายได้ให้ โดยวันนี้ถ้าขาดศักยภาพไม่มีทุนจริงๆเลยก็ใช้ความดีมีน้ำใจมาเป็นทุนครับ วิธีการก็คือเราใช้ความดีมีน้ำใจมาเป็นทุนไปช่วยผู้ประกอบการทำตลาดโดยการช่วยเขาโฆษณา และเริ่มง่ายๆเลย เริ่มที่ตัวเราเป็นผู้ให้ก่อน เราไม่มีแต่เราก็จะเป็นผู้ให้ก่อนอย่างง่ายๆเลยนะครับ การช่วยทำตลาดให้ทุกผู้ประกอบการนะครับ เราการช่วยผู้ประกอบการเนี่ยจะช่วยทั้งผู้ประกอบการในประเทศและต่างประเทศเลยนะครับ ช่วยได้ทั้งโลกเลยเป็นวงกว้างมาก การช่วยทำตลาดให้กับทุกผู้ประกอบการต่างประเทศ เพราะวันนี้เราใช้นวัตกรรมเราใช้มือถือหมดแล้วนะครับ ผู้ประกอบการที่ร่ำรวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ จะเป็น Google เป็น YouTube เป็น Grab หรือเป็นอื่นๆ ทุกผู้ประกอบการต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราจะเข้าไปช่วยเขาโฆษณา และนอกจากผู้ประกอบการต่างประเทศแล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็ไปช่วยทำตลาดให้กับทุกผู้ประกอบการในประเทศทั้งหมดเลยนะครับ เราช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ซี พี นะครับ กลุ่ม ซี พี เซเว่น เซเว่น ทั้งหลายนะครับ กลุ่ม เอส ซี จี ของเครือช้างทั้งหมด กลุ่ม พี ที ที ของปตท กลุ่มไทยเบเวอเรจ หรือกลุ่มที่ขึ้นมาใหม่อย่าง เอส ซี บี เอ็กซ์ หรือทุกกลุ่มที่ประกอบกิจการเราจะเข้าไปช่วยครับ ช่วยโฆษณา ในการเข้าไปช่วยโฆษณาตามระบบที่กลุ่ม Happy Life ไปคัดเลือกมาให้นะครับ จะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบมากและทำงานง่ายมากเลย และจะเหมาะง่ายจนกระทั่งเด็กผู้สูงอายุทุกคนทำได้เลย ระบบเนี่ยเมื่อคุณไปช่วยเขาโฆษณาจะสร้างรายได้สามต่อด้วยการช่วยผู้ประกอบการทำตลาดและโฆษณา ง่ายๆเลยนะครับสามต่อสร้างรายได้ด้วยการช่วยเขาโฆษณาแค่ร้อยเดียวถ้าไม่มีก็ไปหายืมมาครับเพราะมันจะได้คืนเร็วเลยนะครับยืมวันนี้พรุ่งถ้าทำพรุ่งนี้ก็ได้คืนแล้วสร้างรายได้ด้วยการช่วยผู้ประกอบการทั้งหลายโฆษณาร้อยหนึ่งต่อครั้งหนึ่งร้อยต่อครั้งจะได้รับรายได้ห้าร้อยต่อครั้งเลยนะครับถ้าสร้างรายได้ด้วยการช่วยโฆษณาที่มากขึ้นหน่อยสองร้อยห้าสิบต่อครั้ง ก็จะรับรายได้ สองพันห้าร้อย ต่อครั้ง และถ้าเราบริหารต่อเนื่อง เราก็จะได้รับรายได้ต่อเนื่องตลอดไปไม่มีสิ้นสุดนะครับ จะเป็นรายได้ต่อเนื่องตลอดไปเลยตราบใดที่ กลุ่มผู้ประกอบการทั้งหลายยังทำกิจการอยู่ ทีนี้ในการรับรายได้ในการรับรายได้เนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเรารับรายได้เมื่อไหร่เพราะเราจะขาดใจอยู่แล้วนะครับในการรับรายได้นี่นะเมื่อคุณไปช่วยเขาจะได้รับรายได้เร็วมากเลยจะได้รับรายได้เร็วมากเลยอาจจะวันนี้พรุ่งนี้เลยนะครับในการรับรายได้เพิ่มจากทุกการโฆษณาต่อครั้งนี่นะครับเมื่อเราโฆษณาไปแล้วเราจ่ายเงินวันนี้โฆษณาไปแล้วเราดูแลเพื่อนๆสี่คนให้ทำอย่างเรานะครับเรามีรายได้เลยร้อยหนึ่งเราโฆษณาวันนี้ดูแลเพื่อนวันนี้ก็มีรายได้วันนี้เลยนะครับเราดูแลเพื่อนสี่คนนะครับเรามีรายได้ที่สองอีกพอเราไปดูแลเพื่อนคนที่หนึ่งให้เขามีรายได้ร้อยหนึ่งอย่างเราด้วยเขาได้รับรายได้ เราก็ได้รางวัลอีกร้อยหนึ่งนะครับเราไปดูเพื่อนคนที่สองได้รับรายได้ร้อยหนึ่งเขาเพื่อนคนที่สองรับรายได้แล้วเราก็ได้รับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเราไปดูเรื่องเพื่อนคนที่สามได้รับรายได้ร้อยหนึ่งทำอย่างเรานะครับเราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยและเราไปดูเพื่อนคนที่สี่เราดูแลสี่คนนะครับให้ได้รับรายได้ร้อยหนึ่งเราก็ได้รับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยรวมเบ็ดเสร็จเลยนะครับเราดูแลเพื่อนสี่คนได้ร้อยหนึ่งละดูคนที่หนึ่งทำงานให้เป็นเรา คนที่สองทำงานให้เป็นสามทำงานให้เป็นสี่ดูทุกคนทำงานให้เป็นได้รับรายได้รวมห้าร้อยบาทเห็นไหมครับถ้าเราโฆษณาหนึ่งร้อยถ้าเรา เกิดเลือกโฆษณาสองร้อยห้าสิบนะครับพอดูแลเพื่อนสี่คนเรามีรายได้ห้าร้อยบาทเลยเราก็ไปดูแลเพื่อนทั้งสี่คนให้เขาโฆษณาสองร้อยห้าสิบด้วยนะครับเพื่อนคนที่หนึ่งได้รับรายได้ได้รับรายได้ห้าร้อยเท่าเรานะครับเราก็ได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยเพื่อนคนที่สองได้รับรายได้ทำถูกต้องได้รับได้ได้เพิ่มอีกห้าร้อยนะครับเราก็ได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยเพื่อนได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นได้เท่ากันดูแลเพื่อนคนที่สามได้รับรายได้ห้าร้อยนะครับเราก็ได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยดูแลเพื่อนคนที่สี่ได้รับรายได้เพิ่มอีกห้าร้อยเราก็ได้รับห้าร้อยเบ็ดเสร็จเลยเราได้รับรายได้ สองพันห้าร้อย บาทได้รับเมื่อไหร่ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับดูแลเพื่อนสี่คนวันนี้ก็ได้รับวันนี้เลยดูแลเพื่อนแต่ละคนให้ทำงานให้ได้วันรุ่งขึ้นเราก็ได้รับวันรุ่งขึ้นเลยเพราะงั้นจะได้รับรายได้เร็วมาก ทีนี้ผมจะเสนอเป็นหลักการบริหาร ถ้าทุกคนอยากได้เงินเยอะง่ายมากนะครับการบริหารรายได้ด้วยเงินโฆษณา เริ่มต้นและเงินโฆษณาเพียงหนึ่งร้อยนะครับ เพียงหนึ่งร้อยแล้วไม่ต้องควักมากกว่านี้แล้วต่อที่หนึ่งนะครับเราโฆษณาร้อยหนึ่งเลยนะครับเราโฆษณาร้อยหนึ่ง ในหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าเราโฆษณาครั้งเดียวทำถูกต้องนะครับตามระบบเรามีรายได้ห้าร้อยเห็นไหมครับแต่ถ้าเราขยันขึ้นมาหน่อยทำอาทิตย์ละครั้งเดือนหนึ่งสี่ครั้งนะครับครั้งละห้าร้อยก็ได้ สองพัน บาทเลยเริ่มจากร้อยเดียวเองนะครับแบ่งเงินร้อยไปโฆษณาต่อนะครับมีรายได้ก็แบ่งโฆษณาต่อไม่ต้องควักเงินใหม่นะครับสามวันครั้งเดือนนึงก็ทำสิบครั้งนะครับก็ได้ ห้าพัน บาทสองวันครั้งก็คือวันเว้นวันนะครับเดือนหนึ่งสิบห้าครั้งได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทและเดือนหนึ่งมีสามสิบวันนะครับก็ทำทุกวันก็โฆษณาสามสิบครั้งเริ่มจากร้อยเดียวนี่บริหารให้ดีได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับแต่เต็มนี้เงินพอใช้แล้วเราก็ทำแค่นี้พอครับแต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินมากระบบอนุญาตให้บริหารต่อที่สองต่อครับต่อที่สองนะครับพอเราบริหารครั้งแรกนะครับร้อยเดียวเริ่มที่ร้อยเหมือนกันครั้งที่หนึ่งได้มาห้าร้อยก็แบ่งห้าร้อยไปโฆษณาอีกสองร้อยห้าสิบเลยพอสองร้อยห้าสิบที่แบ่งขึ้นไปนะครับก็ได้มาเป็น สองพันห้าร้อย เลยถ้าเดือนหนึ่งทำสี่ครั้งนะครับก็ได้เพิ่มมาอีกเลย อีก หมื่น ถ้าทำสิบครั้งนะครับสามวันครั้งก็ได้เพิ่มมาเป็น สองหมื่นห้าพัน และทำวันเว้นวันสิบห้าครั้งก็ได้อีก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้าเดือนหนึ่งทำทุกวันเลยต่อที่สองก็อีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่ได้ เก้าหมื่น บาทแล้วนะครับจากเงินเริ่มต้นแค่ร้อยเดียวแต่ถ้าเรายังมีภาระเยอะนะเราก็ระบบอนุญาตให้เราทำต่อที่สามเนี่ยนะครับโฆษณาอีกสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ใช้เงินที่ได้มาเนี่ยนะครับแบ่งเป็นโฆษณาไม่ต้องควักเงินเพิ่มโฆษณาอีกหนึ่งครั้งก็เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย โฆษณาอีกสี่ครั้งนะครับเดือนละสี่ครั้งก็ได้อีก หมื่น โฆษณาเดือนหนึ่งอีกสิบครั้งนะครับก็ได้ สองหมื่นห้าพัน วันเว้นวันก็อีกสิบห้าครั้งต่อที่สามก็ได้อีก สามหมื่นเจ็ดพัน ทำทุกวันทั้งเดือนครับอีกสามสิบครั้งก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเห็นไหมครับเพราะเราบริหารเต็มที่ตามระบบ นะครับ เริ่มต้นด้วยเงินแค่ร้อยเดียว แค่เงินร้อยเดียว บริหารให้เป็นนะครับ โฆษณาร้อยหนึ่งเต็มรูปแบบก็มีรายได้สูงสุด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน เห็นไหมครับ นี่คือความมีน้ำใจของเรา ใช้ความมีน้ำใจเราไปช่วยผู้ประกอบการ ระบบจัดสรรแบ่งเงินให้ตามอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างรายได้จากการช่วยผู้ประกอบการขายเนี่ยครับด้วยการโฆษณา ตัวเราเนี่ยนะครับ ตัวเราเนี่ยนะครับ ลงทุนแค่ร้อยเดียว เรามีรายได้ต่อเนื่องทุกวันเลยสูงสุด อย่างที่ผมบอกนะครับ สูงสุดต้องแสนแสนกว่าบาทนะครับ เพราะตัวเราเนี่ยครับระบบบอกว่าเราก็ดูแลเพื่อนสี่คน โอ้โห เพื่อนคนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ ก็มีรายได้ทุกวันเหมือนกัน อย่างนี้มีความสุขกันหมดนะครับ ผู้ประกอบการก็มีความสุข เพราะเราเป็นผู้ให้ก่อน เราก็มีความสุขทันที ก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้สุขสบายไม่มีหนี้เลย ไม่ต้องไปกู้ยืม ไม่มีหนี้ไม่มีสินทุกคนทุกอาชีพก็สุขสบายดี โครงการนี้นะครับ จะตอบโจทย์สองกลุ่มเลยนะครับ ก็ตอบโจทย์ขั้นที่หนึ่งก็ตอบโจทย์ตัวเราเลย ไม่มีทุน มีแค่ความดีนะครับ มีน้ำใจก็มีรายได้ และตอบโจทย์กลุ่มที่สอง เราช่วยเพื่อนๆของเรา ซึ่งไม่มีทุนเขาให้เขาเป็นคนดีมีน้ำใจก็มีรายได้ ง่ายๆครับ ถ้าทุนก็ไม่มี แล้วก็ยังไม่เป็นคนดีไม่มีน้ำใจ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ต้องไม่มีใครช่วยคุณได้นะ เข้าใจไหมครับ ผมอยากที่เห็นเลยว่าที่กลุ่ม Happy Life นำเสนอ คัดเลือกระบบนำเสนอมาช่วยทุกคนนะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มีศักยภาพต่ำ ไม่มีทุนและเก่งก็ไม่เก่ง พรรคพวกก็ไม่มี ก็ใช้เป็นคนดีมีวินัย ผมว่าเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนถ้าตั้งใจทำได้ทุกคนแหละครับนะครับลุกขึ้นมาตั้งใจทำเสียนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นทางออกให้คุณ ถ้าคุณยังไม่เชื่อ คุณยังคิดมากแล้วคุณไม่ทำอะไร แล้วถ้ายากลำบากขนาดนี้แล้วคุณยังเป็นคนดีไม่ได้ ทุนก็ไม่มี เป็นคนดีไม่ได้แล้วก็ไม่มีน้ำใจนะครับ คุณไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ ผมเชื่อว่าทุกภาระทุกอย่างนี้คุณถึงขั้นอดตายลำบากอย่างนี้แล้วใครจะช่วยคุณ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 Happy Life หกสิบสี่ สแกนเข้าไปครับ ยังมีอีกหลายโครงการที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนที่ขาดศักยภาพเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ ไปศึกษาดูนอกจากที่ผมเล่า และก็ไปศึกษาดูที่ ดับเบิลยู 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 Happy Mart หกสิบสี่ ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเป็นร้านค้าออนไลน์ มีเงินมีทองแล้วก็ไปช่วยไปช่วยกันซื้อของที่นี่ครับ และหรือแม้เข้าไปจองไว้ก็ยังมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ วันนี้กลุ่ม Happy Life หกสิบสี่ เนี่ยสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนเท่าเทียมไม่ต้องมาเหลื่อมล้ำกันนะครับ มีรายได้ทันที เท่าเทียมนี่แม้แต่ไม่เก่ง แม้แต่ไม่มีความสามารถ แม้แต่ไม่มีเส้นไม่มีสาย ถ้าทุกคนทำความเข้าใจ เหลือให้เป็นคนดีมีน้ำใจ ทุกคนจะเท่าเทียมต่อเนื่องเนี่ยนะครับ สร้างทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดเนี่ยทั้งหมดเป็นทางออกศึกษาดูหลายๆรอบนะครับ จะเป็นทางผมเชื่อว่าเป็นทางออกทางเดียวและทางสุดท้ายเลยทำความเข้าใจแล้วสนใจอยากจะเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่หน้าจอนี้ ลิงก์อันนี้เนี่ยครับเขาจะพูดช้าๆชัดเจนมากเลย ปฏิบัติตามเขาเป็นขั้นเป็นตอนไป เพื่อขอ เข้ามามีรายได้ เพื่อขอสร้างรายได้จากกลุ่มตรงนี้ ก็จะเป็นทางออกให้กับทุกคนในช่วงนี้นะครับ ผมก็ฝากความปรารถนาดีมาถึงทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทั้งหลายที่เราเหลื่อมล้ำมาก คนทั้งหลายที่เราขาดศักยภาพ ไม่มีเส้นไม่มีสาย และไม่มีทุนเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกคน ขอบคุณมากครับ ศึกษานะครับ